เรียนคณะกรรมการประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก ข้าพเจ้านางสาวปนัดดาจันทวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเอ็ด จังหวัดบุรีรัมย์ ขอนำเสนอผลงาน เพื่อประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ศึกษาสงเคราะห์ ด้านบริหารจัดการ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเอ็ด จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ กระทรวงศึกษาธิการ จัดการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกอบด้วย สาขาช่างเชื่อม สาขาเกษตรและสาขาอาหารและโภชนาการ โดยภาระหน้าที่หลักในการจัดการศึกษาให้แก่เด็กด้อยโอกาส สิบ ประเภท พื้นที่ สาม จังหวัด ได้แก่ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดชัยภูมิ ลักษณะแบบอยู่ประจำและไปกลับ บริหารงานโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ภายใต้วิสัยทัศน์และพันธกิจของสถานศึกษา ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาการศึกษาของเด็กพิการและผู้ด้อยโอกาสมาอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา โดยใช้เทคนิคกระบวนการวงจรคุณภาพของ พี ดี ซี เอ ในการดำเนินงาน มาออกแบบนวัตกรรมในการบริหารจัดการ และการดำเนินงานให้สอดคล้องกับบริบทและสภาพปัญหา ในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการโรงเรียน โดยใช้โมเดล อาร์ พี จี ห้าสิบเอ็ด เป็นนวัตกรรมที่มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบ มีส่วนร่วมกับการทำกิจกรรมที่หลากหลาย ภายใต้ฐานการเรียนรู้ ห้าสิบเอ็ด Product จำนวน สิบเจ็ด ฐานการเรียนรู้ โดยโมเดล อาร์ พี จี ห้าสิบเอ็ด มีองค์ประกอบดังนี้ R Responsibility คือความรับผิดชอบของนักเรียนทุกคน P Participation คือการมีส่วนร่วมของครู ผู้ปกครอง ชุมชน ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนทุกคนในโรงเรียน G Grade คือความสามารถความโดดเด่นของนักเรียนรายบุคคล ห้าสิบเอ็ด Product หมายถึงฐานการเรียนรู้ของนักเรียน ซึ่งจัดให้นักเรียนทุกคนได้ฝึกทักษะอาชีพ ตามความถนัดและความสนใจของแต่ละบุคคล เพื่อเป็นพื้นฐานในการนำไปประกอบอาชีพในอนาคต ซึ่งการดำเนินการตามรูปแบบการบริหารจัดการของสถานศึกษา โดยใช้โมเดล อาร์ พี จี ห้าสิบเอ็ด ส่งผลให้เกิดการพัฒนาตามองค์ประกอบของด้านการบริหารจัดการ สอง องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านการบริหารงานตามบทบาท ภารกิจของสถานศึกษา จากการจัดโครงการกิจกรรมต่างๆที่หลากหลายตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียนในรอบปีที่ผ่านมามากกว่าเจ็ดโครงการได้แก่โครงการรักการอ่านกิจกรรมถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดห้าห้า นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์การทดสอบโอเน็ตผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกรายวิชาวิทยาศาสตร์มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ สองจุดศูนย์ห้า มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์เป็นที่ยอมรับอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลายคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดเก้าห้า มีสุขภาวะทางร่างกายและจิตใจคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดเก้าเก้า นักเรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันทางวิชาการจำนวน เจ็ดสิบสี่ รายการประกอบด้วยรางวัลระดับชาติรางวัลเหรียญทองการแข่งขันคณิตคิดเร็ว ม สี่ ถึง ม หก และการแข่งขันเวทคณิต ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด และรางวัลเหรียญทองแดงโครงการสิ่งประดิษฐ์สมองกลฝังตัวระดับมัธยมศึกษาตอนปลายประเภทโครงงานสิ่งประดิษฐ์เพื่อการเกษตรอัจฉริยะในโครงการพัฒนาทักษะด้านอิเล็กทรอนิกส์และการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นต้นองค์ประกอบที่สองด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาสถานศึกษามีการบริหารจัดการตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ในเรื่องของระบบข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบันมีการเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศต่อสาธารณชนอย่างสม่ำเสมอและรวดเร็วผ่านช่องทางวารสารโรงเรียนเว็บไซต์และ เฟซบุ๊ก เป็นต้นตลอดจนได้จัดกิจกรรมโครงการเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับข้าราชการครูทุกคนอย่างต่อเนื่องและทั่วถึงข้าราชการครูทุกคนได้พัฒนาตนเองไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อปีคิดเป็นร้อยละแปดสิบส่งผลให้ได้รับรางวัลระดับชาติจำนวน สิบ รางวัลได้แก่นางสุภางอนันต์ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับประเทศรางวัลครูผู้เป็นที่รักนางพรหมพัฒน์สอนพนาดรได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองและนางสาวสุพรรณษามังคลาชได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองครูผู้สอนยอดเยี่ยมเป็นต้นจากความตั้งใจมุ่งมั่นได้เสียสละในการบริหารจัดการในสถานศึกษาส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลและความภาคภูมิใจโดยมีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้รางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทองรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นจากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทยรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นของอำเภอนางรองรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐานรางวัลระดับดีมาก หนึ่งหมื่น ครุชนคนคุณธรรมเป็นผู้ทำความดีด้านการมีจิตสาธารณะบำเพ็ญประโยชน์จากคณะสงฆ์อำเภอนางรองและเป็นผู้ประเมินภายนอกระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานวัตถุประสงค์พิเศษและส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลระดับชาติจำนวนเจ็ดรางวัลได้แก่รางวัลทรงคุณค่าสพฐ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ครั้งที่ สิบเอ็ด รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครั้งที่ เก้า และครั้งที่ สิบ รองชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ปีที่ เจ็ด ติดต่อกัน รางวัลสถานศึกษาเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สอง ดาว และระดับ สาม ดาว และรางวัลระดับยอดเยี่ยม รางวัล ไอ คิว เอ Award ของสถานศึกษาสังกัดการศึกษาสงเคราะห์ ในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ ประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก ทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ